เคล็ดลับการบูชาเทวดาประจำตัวให้ชีวิตประสบความสำเร็จเขาทำกันอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของเทวดาประจำตัว ที่หลายๆท่านเองนะครับกำลังบูชาอยู่ ว่าจะมีเคล็ดลับวิธีไหนบ้างที่บูชาเทวดาประจำตัวแล้ว ชีวิตจะประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ ซึ่งในเรื่องของการบูชาเทวดาประจำตัวนั้นครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเตือนสติว่า ก่อนที่เราจะทำการบูชาเทวดาประจำตัว เราเองก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของเทวดาประจำตัวเสียก่อน เพราะเทวดาที่เราเข้าใจกันว่าเป็นเทวดาประจำตัวนั้นนะครับจริงๆแล้วท่านไม่ได้มาเพื่อคอยติดตามตัวเรา และเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ไม่ใช่เพราะเทวดามาช่วยบันดาลให้เกิดขึ้น ซึ่งบางคนเองพอได้ดีมีความสุขก็มักจะเชื่อว่าเทวดามาดลบันดาลให้ และเมื่อพบเจอกับเรื่องร้ายๆก็มักจะโทษเทวดาอีกเช่นกัน ที่ท่านไม่ยอมมาช่วยดูแลปกปักรักษา ซึ่งหลายๆท่านเองก็เลือกที่จะเชื่อแบบนั้น เพราะเป็นการง่ายที่ไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบในผลการกระทำของตัวเราเองเมื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็มักจะอ้างไปต่างๆนานาอย่างเช่นเพราะเหตุบังเอิญเพราะพรหมลิขิตหรือเป็นเพราะเทวดาดลบันดาลเป็นต้นครับ สรุปแล้วเทวดาประจำตัวนั้นมีจริงหรือไม่ หลายๆท่านเองก็คงจะสงสัยนะครับ ในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าการที่คนเราจะไปเกิดเป็นเทวดานั้น เราเองก็จะต้องบำเพ็ญบุญกุศล และคุณงามความดีอย่างมากมาย จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่มีความสุขแบบนั้น แล้วการที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเรานะครับ จะให้เทวดาที่มีคุณงามความดี ท่านมาคอยตามดูแลปกปักรักษาอยู่ตลอดเวลานั้น มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ หากเราคิดตามหลักเหตุผล เพราะเทวดาเหล่านั้น ท่านอุตส่าห์เพียรพยายามต่อสู้ สร้างบุญสร้างกุศลและสร้างความดีต่างๆ จนพาตัวเองพ้นจากความเป็นมนุษย์ไปแล้ว แล้วการที่เราจะให้ท่านกลับมาปกปักรักษา มันก็คงจะเป็นไปได้ยาก แต่มันก็คงอาจจะมีบ้างที่ท่านอาจจะลงมาช่วยเหลือมนุษย์อย่างเราในบางครั้ง อย่างเช่นการช่วยเหลือกันข้ามภพข้ามชาติ เหมือนกับที่เราเป็นมนุษย์อยู่ แล้วเราก็ไปช่วยสัตว์เดรัจฉาน อย่างเช่นไปเก็บแมว หรือสุนัขจรจัดมาเลี้ยงเป็นต้น ซึ่งเทวดาท่านก็คงจะเป็นเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าท่านอาจจะอยู่ในภพภูมิที่แตกต่าง และก็สูงกว่าเรา แต่ท่านก็อาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้กับเราก็เป็นได้ เพราะเทวดาท่านเองก็คงจะมีสังคมของท่าน อย่างเช่นมีเพื่อน มีสามีภรรยา มีเจ้านาย มีบริวาร ที่มีความรัก มีความผูกพันต่อกันอยู่ และเมื่อคนที่ท่านรู้จักได้จุติมาเกิดในโลกมนุษย์ ท่านก็อาจจะยังมีกิเลส หรือมีความห่วงหาอาทรต่อคนรู้จัก ก็อาจจะลงมาคอยดูแลปกปักรักษา สอดส่องทุกสุขของคนเหล่านั้นก็เป็นได้ และการให้ความช่วยเหลือของท่านก็อาจจะเป็นการดลจิตดลใจ หรืออาจจะโน้มน้าวให้คนเหล่านั้นเปลี่ยนจิตที่เป็นอกุศล ให้กลับกลายเป็นจิตกุศล เพื่อจะได้สร้างคุณงามความดีต่อไป ส่วนการดลใจของเทวดานั้นก็อาจจะมีอยู่ด้วยกันหลายระดับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฤทธิ์ของเทวดา และกิเลสที่อยู่ในตัวของเราด้วย เพราะถ้าหากเราเป็นคนที่มีกิเลสหนา มีโทสะมาก หรือถูกความมืดครอบงำจิตใจอย่างรุนแรง ชอบสร้างแต่กรรมชั่ว แบบนี้เทวดาท่านก็คงไม่อยากจะดลใจ หรือช่วยเหลืออะไรครับ ส่วนในเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาเทวดานั้น ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า สาเหตุก็คงมาจากความทุกข์ที่มีอยู่ในตัวของเรานั่นเอง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อคนเราตกอยู่ในความกลัว ในความทุกข์ยาก และความลำบากต่างๆในชีวิต มันก็จะนำมาซึ่งความเครียด ความทุกข์ ความท้อแท้ และเราเองก็คงจะไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนั้น มันจะเกิดผลดีกับชีวิตหรือไม่ และสิ่งเหล่านี้เองจึงเป็นเหตุให้มีการบูชาเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาที่พึ่งทางใจ และหาแรงสนับสนุนให้เราได้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงที่ยากลำบาก และเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตประสบความสำเร็จ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าเทวดาจะสามารถดลบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเทวดามีฤทธิ์มีความสามารถ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนัก เพราะหากมนุษย์เราไม่ทำมาหากิน เอาแต่ไปเช่าเทวดามาบูชา แล้วก็นอนรอความสำเร็จ ถ้ามันง่ายแบบนี้ก็คงจะมีแต่คนนอนรอความร่ำรวย นอนรอความสำเร็จเต็มบ้านเต็มเมือง ดังนั้นก่อนที่เราจะบูชาเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเตือนสติว่า เราจะต้องพึงระลึกถึงพื้นฐานที่สำคัญก่อน นั่นก็คือเรื่องของกรรม ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้ และมีบันทึกในพระไตรปิฎกที่มีใจความว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนกำเนิด มีกรรมเป็นเครื่องติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เลวและประณีตแตกต่างกัน ซึ่งใจความนี้เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราทำกรรมอันใดไว้ ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามนะครับ เราก็ย่อมจะได้รับผลของกรรมนั้น เช่นเดียวกับการที่เราหว่านพืชชนิดใดลงไปในดิน เราเองก็ย่อมจะได้รับผลของพืชชนิดนั้น ซึ่งมันไม่มีวันที่จะเป็นอื่นไปได้ กรรมจึงเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของทุกอย่างครับ แล้วถ้าหากเราจะบูชาเทวดาเพื่อหาที่พึ่งทางใจ และหาแรงสนับสนุนให้ชีวิตผ่านพ้นวิกฤตในช่วงที่ยากลำบาก เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตประสบความสำเร็จนั้น เราควรจะทำแบบไหน หรือทำอย่างไรได้บ้าง ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า การบูชาเทวดานั้นก็เหมือนกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราต้องทำการปฏิบัติบูชา ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ พยายามพัฒนาจิตให้มีคุณธรรม เช่นเดียวกับเทวดา มีศีลธรรมประจำใจ มีความประพฤติละอายชั่วกลัวบาป มีกายวาจาและใจเป็นอุโบสถศีลอยู่เป็นปกติทุกขณะ มีสภาวะของจิตที่ดีใสสะอาดเป็นต้น และหากเราประพฤติได้ตามนี้แล้ว ท่านว่าการที่เราจะพบเห็นเทวดาประจำตัว หรือเทวดาอื่นๆก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ และท่านก็คงจะดลบันดาลให้เราประสบความสุขความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ส่วนเคล็ดลับสำคัญในการบูชาเทวดา เพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษา และดลบันดาลให้โชคลาภให้ชีวิตมีความสุขความเจริญนั้น ท่านว่าทุกครั้งหลังจากที่เราทำบุญใดๆก็ตาม ในขณะที่กรวดน้ำก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็อุทิศบุญไปให้เทวดาประจำตัว ด้วยประโยคที่ว่า อิทังสัพพเทวานังโหตุ สุกิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ